สวัสดีครับ
ครับผมนายแทนคุณนามวงศ์เลขที่25ครับ
ผมนายเทพทัต วีรยุทธ์โกศลเลขที่38ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือ
The Gambler นักพนันนะครับโอ้โห
Gambler นะครับพนันนะครับของฟีโอดอร์ ดอสโตยอเยฟสกี้นะครับ นี่ครับดู เออ เออขอ เป็นนวนิยายที่มีเนื้อหาเข้มข้นในเชิงจิตวิทยานะครับ โดยสะท้อนถึงสภาพจิตใจของผู้ที่มีการติดพนันนะครับ และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างตัวละครที่เกี่ยว พันกับความรัก ความโลภและการดิ้นรนในสังคมยุโรปในสมัยนั้นนะครับ ส่วนเรื่องย่อนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองสมมุติชื่อว่าลูเลตเทมบวกนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในทวีปยุโรปนะครับ ตัวละครหลักก็คืออเล็กเซน อิวานโนวิชนะครับ ครูหนุ่มที่ทำงานให้กับขุนนางชาวรัสเซียชื่อว่านายพลนะครับ ซึ่งครอบครัวของเขากำลังตกอยู่ที่นั่งลำบากทางการเงินมากเลยนะครับ ทางครอบครัวเนี่ยตั้งความหวังที่จะได้รับความช่วยจากคุณย่านะครับ เพื่อที่จะแบบหลุดพ้นจากปัญหาหนี้สินของที่บ้านนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับอเล็กเซเองเนี่ยมีความรักที่ร้อนแรงและซับซ้อนกับพอลลีน่านะครับหลานสาวของนายพลนะครับ ก็คือนั่นแหละครับพอลลีน่าเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความเย็นชาและความซับซ้อนนะครับ คือมีความต้องการที่จะทดลองอำนาจและความรู้สึกของตัวเองนะครับ โดยบางครั้งก็กระตุ้นให้อเล็กทำสิ่งต่างเพื่อตอบสนอง เกี่ยวกับความต้องการของเธอนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเธอก็ยังสู้กับความรู้สึกที่ซับซ้อนระหว่างความรักและความเอาชนะนะครับ ส่วนเมื่อสถานการณ์ทางการเงินยิ่งกดดันมากขึ้นนะครับอเล็กเซเนี่ยเริ่มเข้าสู่โลกของการพนันคาสิโนนะครับ ก็ เป็นนักพนันนักลงทุนนี่แหละครับเขาหวังว่าการที่เขาจะเล่นพนันเนี่ยเขาจะชนะแล้วก็จะได้เงินมา ปลดหนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการพนันก็เริ่มมีอำนาจครอบงำเขามากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดหักเหสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อคุณย่ามาถึงรูเลเชมบวกนะครับ ด้วยตัวเองทำให้ความหวังของครอบครัวเนี่ยเฝ้ารอให้เธอเสียชีวิตเพื่อรับมรดก ที่พยายามครับก็คือเขาเนี่ยรอให้คุณย่าตายนะครับก็จะรับมรดก แล้วก็เงินเนี่ยไปปลดหนี้นะครับ แล้วก็คุณย่าเนี่ยมีความมั่งคั่งและห้าวหาญกับพฤติกรรมที่เหนือความคาดหวังอย่างฟุ่มเฟือยในคาสิโนนะครับ เช่นเธอสูญเสียเงินจำนวนมากเนี่ย ไม่ยอมเลิกเล่นและความสร้างความตระหนักให้กับนายพลและคนในครอบครัวนะครับ
ต่อไปของผมนะครับ ของผมก็ ไม่มีอะไรมาก กับการนำเสนอไม่ใช่อเล็กเนี่ยถูกความโลภเนี่ยครอบงำนะก็คือ หมกมุ่นในการพนันนะครับ เป็นการหมกมุ่นในการพนันนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถถอนตัวออกมาได้ เขาชนะบ้างมีแบบว่าชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ สลับกันไปมาจนสุดท้ายเนี่ยต้องเผชิญกับ ความยากลำบากยากจนและสูญเสีย ความสัมพันธ์กับพอลิน่าขณะที่พอลิน่ามีความรัก ที่ขัดแย้งทางอารมณ์ และเลือกที่จะไปจากเขานะครับ ก็นวนิยายเรื่องนี้นะครับ สะท้อนถึงความบ้าคลั่งของการพนันนะครับ และ ที่กินลึกถึงจิตใจมนุษย์นะครับอเล็กซ์กลายเป็นนักพนันที่มีชีวิตอยู่บนความหวัง อันเลือนลางนะครับ แล้วว่าการเดิมพันครั้งถัดไปอาจนำพาชีวิตเขาไปสู่ความสำเร็จ อย่างไรก็ตามครับยังไงก็ตาม การหมกมุ่นอยู่กับการพนัน ไม่มีทางนำไปสู่ความสำเร็จครับ มันจะนำไปสู่ความเสื่อมสลายทางจิตใจทำให้เขาตกเป็นทาสของโชคชะตาที่ไม่แน่นอน และสูญเสียศักดิ์ศรีรวมถึงความเป็นอิสระในชีวิตไปด้วยนะครับ ฟีโอดอร์นะครับฟีโอดอร์ ดอส โตเยฟสกี้ เขียนเรื่องนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เนื่องจากเขาเองก็เคยประสบปัญหาการติดการพนันนะครับ ติดการพนันอย่างหนัก ซึ่งส่งผลให้เขาเนี่ยต้องเผชิญกับความยากจนและหนี้สินนะครับ และความทุกข์ทรมานที่ตามมา ดอสโตเยฟสกี้สะท้อนถึงผลกระทบและ อะไรกันดี สะท้อนถึงผลกระทบ และบทเรียนจากการพนันอย่างลึกซึ้งนะครับทำให้หนังสือนักพนันเป็นงานเขียนที่แสดงถึงการต่อสู้ภายในจิตใจของเขานะครับ และเป็นการเตือนถึงความโลภที่แบบว่าไม่อาจคาดเดาได้นะครับว่าจนหรือรวย
ครับ
การนำในการนำเสนอการนำเสนอ
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กดดีกด